คนเกิดปีมะแมชาติกำเนิดเป็นเทพธิดาทรงแพะเป็นพาหนะธาตุทอง คนเกิดปีมะแมมีนามว่าแพะจึงมีนิสัยเป็นคนช่างพูดวาจาอ่อนหวานไพเราะเป็นที่ถูกใจของคนทั่วไป เป็นคนชอบเรียนเป็นนักค้นคว้าและชอบสมาคม เป็นคนมีเสน่ห์แรงน่ารักสุภาพอ่อนโยน คือคุณสมบัติของคนเกิดปีแพะอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัวตกใจง่าย แพะเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในจักรราศีถ้าจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิตสำหรับชาวนักกษัตริย์นี้คงไม่ใช่ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองหรืออำนาจสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคงและได้ทำในสิ่งที่รักหรือพอใจเท่านั้นในส่วนลึกชาวมะแมกลับต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใครและไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากตัวเองด้วยเช่นกันแต่กระนั้นคุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดสร้างมิตรภาพได้ง่ายเป็นนักฝันกลางวันไม่ชอบการซุบซิบนินทามองคนในแง่ดีไม่ทำร้ายใครให้เจ็บปวดเป็นคนไม่ตรงต่อเวลาค่อนข้างเฉยชาเชื่องช้านุ่มนิ่มสำอางชาวมะแมไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดันหรือมีเรื่องการเมืองในที่ทำงานเป็นคนโรเรไม่กล้าตัดสินใจขาดความเชื่อมั่นในตนเองเชื่อคนง่ายที่ระแวงระวังจนเป็นคนบ่นเก่งสนใจเรื่องเร้นลับมีวาสนาดีชีวิตไม่ค่อยพบกับมรสุมร้ายแรงนักมักสนใจวัตถุและเปลือกนอกมากกว่าเช่นมักชอบคบคนรวยมากกว่าคบคนเก่งคนปีแพะมีความรักที่ร้อนแรงไปด้วยกามารมณ์หากอ่อนแอในเรื่องของความรักแล้ววิถีชีวิตสมรสก็มักจะผันแปรไปเป็นการคบชู้มีเมียใหม่หรือมีเมียมากอาชีพการงานของคนเกิดปีมะแมอาชีพที่เหมาะสมคืองานที่เกี่ยวกับการใช้ปฏิภาณไหวพริบเช่นนักโฆษณาปาฐกถาการบรรยายการใช้คำพูดหรือการใช้ปากและอาชีพที่ต้องอบรมสั่งสอนเช่นครูอาจารย์ทนายความนักการเมืองการประพันธ์เลขานุการค้าขายนายหน้าเป็นงานที่เหมาะสมที่สุดซึ่งอาจจะทำให้เจริญก้าวหน้ามาสู่ชีวิตได้ดีสุขภาพคนเกิดปีมะแมธาตุทองควรดูแลสุขภาพภายในเช่นม้ามตับอ่อนกระเพาะกล้ามเนื้อและช่องปากการได้กินอาหารที่มีรสหวานแต่พอดีจะช่วยบำรุงธาตุของคุณได้